ภาพเที่ยวทะเลณเดชน์ญาญ่าต้องเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมากๆเลยค่ะสำหรับณเดชน์คูกิมิยะ และหวานใจช่องอย่างสาวสาวอุรัสยา ที่ตั้งแต่ทั้งคู่เปิดตัวคบหาดูใจกันมานานทำให้แฟนคลับต่างเชียร์คู่นี้กันให้มีข่าวดีเร็วๆ นอกจากจะเป็นคู่ที่น่ารักกันแล้ว หนุ่มณเดชน์ยังเป็นหนุ่มที่สุภาพเอามากๆคอยให้เกียรติสาวญาญ่ามาโดยตลอด และวางตัวดีเสมอมา แถมเจ้าตัวยังเข้าตามตรอกออกตามประตู จนทำให้ได้ใจคุณแม่ของญาญ่าไปเต็มๆเลยค่ะ แถมครอบครัวของทั้งสองฝ่ายยังสนิทกันมากๆด้วย เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นกันทั้งคู่เลย ล่าสุดน้าของหนุ่มณเดชน์ได้ออกมาเผยภาพโมเมนต์เก่าๆของหนุ่มณเดชน์และสาวญาญ่าลงอินสตาแกรมซึ่งเป็นภาพที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน พร้อมลงแคปชั่นว่า ขอยืมภาพนะคะคนสวยคนดี แฮชแท็กอุรัสยา แฮชแท็ก แฮชแท็ก throwback เอ็น วาย งานนี้ทำเอาแฟนคลับของคู่นี้ต่างฟินกันไปเลยค่ะ แห่คอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียว น่ารักทุกรูปเลยค่ะแม่ แต่งแล้วอยากได้อยากเห็นหน้าหลานแล้วค่ะ หน้าจุ๊บโชคดีมีลูกสาวลูกชายเป็นเด็กดีน่ารักมากๆ รักทุกคนในครอบครัว เอ็น วาย ไม่ปล่อยมือค่ะ รักในความมั่นคงของเด็กทั้งคู่มาก ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ให้ทั้งคู่มีแต่ความสุขความฝันเป็นจริง น่ารักจริงๆ คู่รักเด็กดีของครอบครัวและ เอฟ ซี เอ็น วาย โอ้ย แม่รักแม่ที่สุดเลย คิดถึงเหมือนกัน เมื่อคืนก็เปิดคอมดูรูปเก่าๆของ เอ็น วาย เซฟเก็บไว้เยอะมากเลยค่ะ ทำงานกันตั้งแต่วัยทีน เลยดูเป็นผู้ใหญ่หน้ายังเด็กๆ แหมแหมยังกับภาพพรีเวดดิ้งเลยค่ะ